สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย พามาชมวิวนะคะ ทางเดินกันนะคะ มีคนขับรถให้นั่งให้พาไปเที่ยวนะคะพามีคนขับรถให้นั่งนะคะ ไม่ต้องขับรถเอง ก็จะมีเวลาเยอะนะคะ เยอะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ถนนที่เรากำลังเดินทางไปนะคะ ห่างจากนี้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ เราก็พากันมาชมนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ทางทางนะคะ ทางมีต้นไม้นะคะ มีต้นไม้นะคะ อยู่ข้างทางเขียวใช่ไหมคะ อากาศก็ดีนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา มีกังหันลมด้วยนะคะ เพื่อนๆ พามาเที่ยวนะคะ ไม่ต้องมาเองนะคะ ไม่ต้องมาเอง เดี๋ยวหนิง โค้ชนุงหนิงนะคะ น้องหนิง พี่หนิงนะคะ พาเที่ยวนะคะ เที่ยววนไปนะคะ ทุ่งเขียวนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ประเทศฮอลแลนด์นะคะ มีกังหันเยอะมากนะคะ ใช้ไฟธรรมชาติกันนะคะ หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วนะคะ เพื่อนๆ ก็หวังทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลินนะคะ